โอ้
โอ้ ขอเสียงกับน้องแซนครับ
สุดยอดพลังเสียงเลยนะน้องแซน
ครับพี่ดานครับพี่ดานครับ
ครับ
ก่อนจะคุยกับน้องแซนเนี่ย
ฮะ
พี่ดานสังเกตเห็นอะไรเหมือนผมไหมฮะ
อ๋อ ก่อนนะฮะคุยกับน้องแซนนะครับขอตัดภาพบรรยากาศเข้าสู่รายการชิมไปบ่นไปสักครู่นะฮะ เป็นแก๊งแฟนฉันนะครับซึ่ง เป็นการหารค่าลูกชิ้นด้วยกันนะครับ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่ามีเด็กอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ผมเห็นอยู่คนเดียวนะ มีใช่ไหมมีเด็กจริงๆใช่ไหม
มีครับผมน่ารักมาก
โอเค แซวแล้วยังไม่รู้เรื่องอีกนะโอ้น่ารักจริงๆเลย
ใช่ไม่รู้ครับ
ค่ะ
โอเคน้องแซนน้องแซนไม่ดีกว่า
เดี๋ยวน้องแซนแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยอเกียรติสะศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อแซนนะคะ มาจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อุดรมาจากอุดร
โอสาวอุดรมานี่
ใช่ค่ะ สาวอุดรจ้ะ
โอ้ยตายแล้วว้าวเล่าสิโตนั่น
เมื่อกี้ร้องเพลงจะรัก
จะรักหรือจะร้ายค่ะ
ทำไมถึงเลือกร้องเพลงนี้ฮะ
คือจังหวะของเพลงนี้ค่ะ มันเป็น เพลงที่สนุกค่ะ จังหวะโอเค แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนเพลงให้แบบ เป็นตามสไตล์เราได้ด้วยค่ะ
อ๋อ
ชอบอยู่แล้วป่ะชอบพี่แพทอยู่แล้วป่ะ
ก็ชอบค่ะ
พี่แพทวงเคลียร์นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่ะ ฟังกรรมการเลยดีกว่าครับว่าชอบไม่ชอบความเห็นเป็นอย่างไรนะครับเชิญอาจารย์จุนเลยครับ
ค่ะ
ครับก็